สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง WOOFIWON ค่ะ วันนี้จะมาแชร์การแต่งตัว 4 ลุค Summer Look in Thailand นะคะ เนื่องจากอากาศร้อนมากเนอะเราก็เลยอยากจะแชร์การแต่งตัวของเราว่าลุคไหนที่ชอบแต่งบ่อยๆนะคะ แล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไปด้วยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็คือลุคแรกนะคะ Total look Songbird เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นชุดที่จัมสูทเนาะ เป็นกางเกงค่ะ จาก H&M เมื่อหลายปีก่อนมากๆ เป็นดำทั้งหมดแล้วก็โชว์หลังด้วยเห็นเปล่า นี่กระเป๋าจาก Marc Jacobs ค่ะ รองเท้า Songbird รองเท้า Songbird นี่เพิ่งซื้อมาเลยแบบน่ารักมากๆ ใส่สบายด้วยนะคะ ส่วนจิวเวลรี่ อันนี้จาก ซูมให้ดู ภัทราพันธ์นะคะ สร้อยก็เหมือนกันนะคะ คลาสสิก เป็น everyday essential ที่ต้องมี ก็คือจิวเวลรี่แบบนี้เลย This is the first look. อันนี้ลุคที่2นะคะ เสื้อยืด Baby Tee จาก Cotton On Collection Friends นะคะ กางเกงยีนจากคุณน้า ถุงเท้าจำร้านไม่ได้แต่ว่ารองเท้าเป็นร้านใน IG นะคะ เดี๋ยวแปะไว้ให้ ใส่จนสบายแล้ว แล้วก็แนะนำว่าควรมีติดตู้สักคู่นะ เป็นโลเฟอร์ง่ายๆ ที่สามารถ match ได้เยอะมากนะคะ แว่นตาจากเลอสเปคค่ะ เครื่องประดับเจ้าเดิม กระเป๋าจากน้องสาวค่ะ <laughs> ลุคนี้สบายๆ ไปดู exhibition ก็ได้ ไปดู museum ก็ได้ เราก็จะ add ถุงเท้าให้มัน match สีกับกระโปรงนะคะ ลุคนี้ก็จะสนุกขึ้น เป็นสร้อยนี้ดีไหม ฉันอีกนิด โอเค แว่นขาดไม่ได้ สีม่วงแล้วกันเนาะ ให้ดูสนุกขึ้น ตัดกับสีเหลืองนะคะ กระเป๋าขอเป็นน้ำเงินเลยแล้วกัน โอเค ลุคที่3แล้วค่ะ ลุคนี้ขอตั้งชื่อว่าลุคมะม่วง เสื้อสีเหลือง ตัดกับน้ำเงินนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋า ที่ทำจากเสื้อมือสอง เดี๋ยวแปะร้านไว้ให้นะคะใน IG ร้านนี้ก็ใน IG เหมือนกัน กระโปรงของน้องค่ะ รองเท้า Adidas คู่นี้ใส่สบายมากๆ มากๆมากๆ เดินได้ทั้งวัน ตาแว่นตาจำร้านไม่ได้แล้ว ตุ้มหูเจ้าเดิม สร้อยข้าวสารค่ะ รุ่นนี้สดใสแล้วก็ ไม่ร้อนท่อนบนด้วยนะ ชอบที่กระโปรงมีกระเป๋าด้วย เวลามีกระเป๋ามันสะดวกมากเลยเนาะ เราจะเปลี่ยนท่อนบนเนาะ เพราะว่าท่อนบนอยากจะท่อนล่างมันค่อนข้างหวานแล้ว ท่อนบนก็เลยจะ add vintage t-shirt เข้าไปนิดนึงค่ะ โอเค เดี๋ยวมา นี่ค่ะ จะลองเป็นสร้อยที่ layer ยาวลงมานิดนึง ให้ เสื้อมันดูแบบ จะได้เข้ากับเสื้อนิดนึง สร้อยแหละ คิดว่าสร้อยน่าจะเป็นอันนี้แหละค่ะ อันเดิม แต่อยากให้ดู detail ข้างในมากขึ้น จริงๆมันเป็นล็อกเก็ต ที่สามารถเปิดได้ นี่ น่ารักไหม แต่ว่าไม่ได้ใส่รูปอะไรข้างในเลย มีไอเดียว่าจะใส่รูปตัวเองเข้าไปข้างในค่ะ แต่ว่าเป็นรูปตัวเองตอนเด็ก เราจะได้ไม่ลืม inner child ของเรา โอเค ลองดูซิว่ามันเข้าไหม โอเค เรียบร้อย เป็นลุคที่สบายมากเลยอ่ะ ใส่รองเท้าอะไรดีอ่ะ โอเค คู่เดิมละกันใส่สบาย กระเป๋าเราขอเป็น นี่แล้วกัน แว่นตานะคะขาดไม่ได้ แว่นตาอันนี้ ดูดีมาก ให้ทายราคาเท่าไหร่ 40 บาท จากเยาวราชค่ะ 40 บาทจากเยาวราช ซึ่งชอบมาก ทรงมันคล้ายๆซีรีนเนาะ คือ no name แต่ว่าแบบดีมาก perfect wrap up ลุคสุดท้ายกันนิดนึงนะคะ แว่นตาจากเยาวราชนะคะ ตุ้มหูเจ้าเดิม เจ้าเดิมเหมือนกันภัทรพันธ์ ส่วน vintage T-shirt อันนี้ได้มาจากช่างชุยค่ะ กระเป๋ามาร์คเจคอบ กระโปรงจากน้องสาวอีกคนนึง น้องตองขอบคุณนะจ๊ะ นี่เป็น total look นะ อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเอาถุงเท้าออกจะเป็นยังไง ลองเอาถุงเท้าออกข้างหนึ่งดีกว่า เห็นไหม มันจะดูตันๆกว่า เนาะ รู้สึกว่ามันจะดูตันๆกว่า แต่ว่าพอใส่ถุงเท้าแล้ว ให้ถุงเท้ามันเข้ากับกระโปรง ท่อนล่างมันก็จะดูยาวขึ้นมานะคะ นี่เป็นทริคการแต่งตัวเล็กๆของเราเอง โอเคค่ะ และนั่นก็เป็น4ลุคที่มาแชร์นะในวันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบลุคไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกข้างล่างไว้นะคะ อัปเดตนิดนึงว่า แววไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าเลยตั้งแต่กันยาปีที่แล้วนะคะ คือไปเจอบทความหนึ่งมาใน Facebook แล้ว เขาเขียนไว้ว่าการ Shopping เนี่ยมันเป็น mental health อย่างหนึ่งที่คนซื้อเพื่อให้ตัวเองพอใจ แต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาแบบ short term เวลาสั้นๆเท่านั้น แล้วก็ลองมาสำรวจตัวเองดูก็รู้สึกว่าเรื่องจริงมากๆ เมื่อก่อนเป็นคนที่ติดซื้อเสื้อผ้าแบบว่าเยอะมากค่ะแต่ละเดือน เห็นอันไหนก็คือจะต้องแบบ CF นะคะ ทุกคนรู้ว่า CF คืออะไร <laughs> ต้อง F ต้อง F ต้อง F เนาะ แต่ว่ามันบางครั้งมันไม่ได้ตระหนักถึงว่าเสื้อผ้านั้นที่เราเลือกซื้อมาค่ะ เราจะใช้มันได้นานแค่ไหน ทั้งหมดวันนี้ลุคที่แววแมทช์เนี่ยแววไม่ได้ซื้อใหม่เลยนะคะ ในเสื้อผ้านะ ยกเว้นพวกรองเท้าหรืออะไรเงี้ยอาจจะมีใหม่บ้าง แต่ถ้าเป็นเสื้อผ้าเนี่ยคือที่มีอยู่ในตู้อยู่แล้วนะคะ ก็รู้สึกยังไงบ้างก็รู้สึกว่าบางทีก็อึดอัดเหมือนกันนะที่เราไม่ได้เลือกเสื้อผ้าใหม่ๆเลย เพราะว่าเสื้อผ้ามันก็ค่อนข้างที่จะอัปเดตอยู่เรื่อยๆ ตามเทรนด์อยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะ แต่ก็ทำให้รู้สึกว่าตัวเอง appreciate ในเสื้อผ้าที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าของเรามากขึ้น แล้วก็สนุกกับการแมทช์มากขึ้นมากๆค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวเล็กๆที่เรามาแชร์เนาะเผื่อใครแบบว่าอยากจะ detox shopping นะคะ ทิ้งท้ายไว้นึงก่อนจากกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาดู ช่องแววเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ หวังว่าลุคที่แววแชร์ในวันนี้ create ในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะทุกคนลองแบบว่าเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะกับหน้าร้อนในประเทศไทยดูมาใส่ แล้วก็ลองสนุกกับมันค่ะ เพราะว่าในแต่ละวันแววคิดว่าการแต่งตัวมันเป็นการที่เราได้ expression mood ของเราในวันนั้นได้มากที่สุดเลยเนาะก็อยากให้ทุกคนลองสนุกกับการแต่งตัวมากๆขึ้นนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ